สวัสดีครับพบกับพี่ฟิล์มกันนะครับใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ FC ของเราเช่นเคยเลย วันนี้นะครับผมเราอยู่กับน้องๆ FC ของเรา แต่วันนี้ก็คือมีความแบบเปลี่ยนที่เปิดคลิปนะครับแล้วข้างหลังอะไรมาเอามาเลย6 7 6 7อะไรกันอยู่เนี่ย6จง6 7อะไรกันเต็มไปหมดเลยนะครับเดินถือป้ายมันเป็น emote ใหม่เหรอเธอ emote ใหม่ Brookhaven หรือเปล่ามีความเป็น6 7 6 7วันนี้นะครับเราจะพาน้องๆของเรานะครับมาทำดิสนีย์แลนด์ใน Brookhaven กันนั่นเอง โดยในรอบนี้นะครับเราจะยกนะครับดิสนีย์แลนด์นะเข้ามาไว้ใน Brookhaven บริเวณด้านหลังของเราด้านนี้เลยนี่พื้นที่นะครับกว้างขวางบริเวณด้านนี้นะครับอยู่บริเวณแถวจุดเกิดเนาะเป็นพื้นที่โล่งนะครับเราจะยกนะครับในส่วนของดิสนีย์แลนด์เอามาไว้ที่นี่นั่นเองเนาะโดยดิสนีย์แลนด์ในรอบนี้ของเรานะครับก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นโซนเครื่องเล่นนะครับจะเป็นตัวปราสาทนะครับที่แบบดิสนีย์เนี่ยจะต้องมีในส่วนของปราสาทนะครับเกิดขึ้นนะครับผมก็เราก็มีเหมือนกันเราต้องมีอยู่แล้ววันนี้สำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำด้วยกันนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกดไลค์คลิปนี้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมที่จะกดเข้ากลุ่มทำคลิปด้านล่างด้วยนะครับโอเคครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยเนาะว่าวันนี้นะครับมีน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาทำคลิปดิสนีย์แลนด์กับเราในวันนี้บ้างนั่นเองเรามาเริ่มกับฝั่งนี้กันก่อนนะครับผมนี่เลยนะครับกับน้องนะโมนั่นเองหนูหันหน้าหาใครลูกด้านนู้นมีใครอยู่หันมาทางนี้ก็ได้นะลูกไล่คาถาแล้วโอมมายังพันเตไม่ใช่คนละอย่างกันด้านนี้นะครับก็จะมีในส่วนของน้องสตาร์บัคนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของน้องเรนแล้วก็ยังมีในส่วนของน้องแฟงไม่ใช่น้องเฟงมันนะน้องเฟมมันติดแฟงแล้วนะตรงนี้ติดแฟงไงคนต่อมาก็จะเป็นน้องพอสนะครับน้องมิเซลแล้วก็ยังมีในส่วนของน้องลินเซลนะครับมีชื่อใหม่มาเรื่อยๆอันนี้อะไรน้องน้ำฟิกน้องฟิกน้องฟุกน้อง <laughs> ชื่อใหม่นะครับก็เก๋ดีส่วนตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นน้องภูของเราแล้วก็เป็นน้องวีนัสนะครับผมแล้วก็น้องออโต้น้อง JK นะครับน้องแฟงนี่น้องแฟงอยู่ตรงด้านนี้ไปติดชื่อตรงนู้นมา69บังไม่ใช่69 67บังส่วนตรงด้านนี้นะครับก็จะมีของน้องปลาเนาะน้องวูดดี้นะครับน้องไมกี้แล้วก็มีน้องนาน่าแล้วก็น้องอะไรเนี่ยมาน้อยมาน้อยมาน้อยหรือเปล่าโอเคครับผมนี่ก็จะเป็นคนที่จะมาทำคลิปกับเราในวันนี้นะครับผมในธีมดิสนีย์แลนด์นั่นเองครับถ้าพร้อมกันแล้วแยกย้ายกันไปประจำเต็นท์ของตัวเองได้เลยครับ Let's go ไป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 โดยในรอบนี้ของเรานะครับก็จะมีพื้นที่นะครับให้กับน้องๆประมาณนี้นั่นเองเนาะซึ่งเป็นพื้นที่ที่เรียกว่ากว้างมากๆเลยเดี๋ยวเราจะมารบเต็นท์นะครับที่พี่เป็นคนวางให้นะครับออกเนาะเราก็จะให้น้องๆนะครับตกแต่งกันได้แบบเต็มที่เลยนะครับผมเรามีวิธีการลบพ็อปยังไงดีลบทั้งหมดไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> เราจะมาเดินลบทีละอันหรือเปล่าเนี่ย เอานี่ไงลบทั้งหมดตรงนี้นี่ไงปึ้งเรียบร้อยแล้วครับผมลบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วช่วงนี้ Brookhaven นะครับอัปเดตมาไอ้ส่วนตัวที่เป็นตัววางพ็อปใหม่ด้วยนะเนี่ยแบบนี้นะสมมติพี่วางนะครับเต็นท์ลงไปแบบนี้เราก็สามารถ custom นะครับในส่วนนี้ได้แบบว่าจะให้มันลอยขึ้นขึ้นบนลงล่างจมดินนะครับก็คือสามารถทำได้นะเนี่ยแบบนี้เลยก็คือหมุนได้แบบ360องศานะครับผมแบบนี้เล ยก็บางคนก็มองว่ามันดีนะ แต่บางคนก็มองว่ามันแบบมันแปลกนะครับแต่เราเลื่อนได้นะเนี่ยสมมติเราจะเลื่อนเต็นท์ไปตรงนู้นนะครับเราจะเลื่อนเต็นท์ไปตรงไหนก็คือเราเลื่อนได้เลยเห็นปะมันก็จะเก๋ไปแบบอีกแบบหนึ่งนะเธอแบบเนี้ยเราจะให้เต็นท์ปรากฏตรงนู้นอย่างงี้นะครับเราก็สามารถทำได้นะครับเพื่อนก็จะงงๆนะครับเต็นท์อะไรมาอยู่ตรงหน้าฉัน <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอัปเดตใหม่นะครับที่ Brookhaven อัปเดตเข้ามานะในรอบนี้ แล้วก็ยังมีในส่วนตัว emote ใช่ไหมที่อัปเดตเข้ามาด้วยเนาะมี emote อัปเดตเข้ามาใหม่ด้วย ก็จะเป็นในส่วนของตัว emote นี้เลยที่เป็น emote VIP นะครับนี่จะเป็น emote VIP หมดเลยนะทั้งหมด2 emote นี่ครับผมอุ้ยชีเลิศว่ะซึ่งรอบนี้นะครับก็มีการอัปเดตเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับในส่วนของตัวที่เป็นระบบใหม่เนี่ยที่เป็นระบบที่งงๆนะครับเป็นระบบที่อัปเดตครั้งใหญ่นะมากมายในครั้งนี้คือมันเป็นครั้งใหญ่มากนะกับการอัปเดต Brookhaven รอบนี้นะครับเพราะว่าไอ้ส่วนนี้เป็นตัวระบบเนี้ยมันเป็นระบบที่แบบพิลึกนะครับทำให้ Brookhaven แบบดูแบบแปลกใหม่มากขึ้นอ่ะดูแบบเหมือนแบบไม่ใช่ Brookhaven แล้ว <laughs> เป็นระบบที่แบบมันแปลกใหม่มากเลยนะเธอเป็นระบบแบบอะไรเนี่ยอยู่ <laughs> มันก็มีความอะไรนี่เยอะอยู่นะ แต่มันก็บางคนอาจจะใช้คล่องก็ได้นะครับเพราะว่ามันช่วงนี้มันมาแรกๆใช่ไหมพอมันมาแรกๆอ่ะมันอาจจะยังดูใช้ยากใช่ไหมล่ะแต่พอมันใช้ไปนานๆมันน่าจะใช้ดีขึ้นหรือเปล่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรายกอะไรได้มากขึ้นนะเช่นเราจะทำของที่เป็นที่สูงใช่ไหมเราก็สามารถยกเลื่อนขึ้นไปในที่สูงๆได้อย่างเงี้ย เราก็แบบนี้เลยขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็ดีนะลองใช้กันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไม่กวนน้องๆแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องๆเขาตั้งใจทำนะครับในส่วนของตัวสวนสนุกนะครับดิสนีย์แลนด์กันให้เสร็จก่อนเนาะโอ้ยใครมาเปิดร้านขายดอกไม้อะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ตายแล้ว ตรงนี้มีในส่วนของตัวนี่ครับที่เป็นของมิกกี้เมาส์นะโผล่เข้ามาแล้วใช่ไหมมิกกี้เมาส์หรือเปล่าเนี่ยใช่มิกกี้เมาส์ไหมไม่แน่ใจนะครับแต่เป็นสีแดงมาเลยสีดำสีแดงนี้ก็ต้องมิกกี้เมาส์แล้วไหมล่ะ มีมิกกี้เมาส์นะครับผมมาโผล่อยู่บริเวณมุมนี้แล้วนะครับเป็นเหมือนร้านค้านี่ครับของมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์นะครับผมน่ารักมากเป็นสีดำนะคะตัดกับสีแดงนะครับซึ่งเป็นสีประจำตัวของมิกกี้เมาส์เลยนะครับ เครื่องหมายของดิสนีย์แลนด์นะครับความหมายเลยคือนี้เลยมาแล้วนะครับไฮไลท์นะครับในส่วนของตัวมิกกี้เมาส์สุดยอดมาก ส่วนตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับไวกิ้งนะครับผมมาแล้วเหมือนกันนะครับไวกิ้งของน้องนาน่านี่ไวกิ้งน้องนาน่าน้องมาร์ทนะครับเขาเริ่มทำในส่วนของตัวไวกิ้งมาแล้วคุยทำสวยมากคือแบบตั้งแต่พอ Brookhaven นะครับหมุนได้นี่เขาก็มีการหมุนนะครับตัวพอ Brookhaven ใช่ไหมล่ะให้มันมีความเป็นไวกิ้งนะสวยงามมากอุ้ยน่ารักจริงนี่ดูดีแล้วนะครับเป็นแบบ ไวกิ้งไวเกิ้งนะครับผมอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวย ส่วนด้านมุมนี้นะครับปราสาทไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะครับของดิสนีย์นะครับผมถ้าไปดิสนีย์แลนด์เนาะก็ต้องมีในส่วนของตัวปราสาทด้านนี้ด้วย ซึ่งปราสาทด้านนี้ก็คือบอกได้เลยว่าโคตรสวยแม่มันสวยมากเลยอ่ะเธอเลิศมากนะครับผมอันนี้เป็นแค่โครงของตัวปราสาทนะยังทำออกมาจอสระอึ้งตึ้งขนาดนี้เฮ้ยมีปราสาทแบบติดกันด้วยนะครับผมอันนี้ไม่ทราบว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับผมเหมือนจะมาจากเรื่องอะไรสักอย่างในดิสนีย์นะครับผมอันนี้ใครรู้เม้นเอาไว้ให้กันได้นะครับผมอันนี้เป็นตัวละครเจ้าหญิงจากเรื่องอะไรเธอมาเป็นสีฟ้าเธอมาเป็นสีฟงสีฟ้าสีลงสีเหลืองเลิศเล ย ในส่วนของฝั่งนี้นะครับผมก็มาแล้วกับปราสาทเจ้าหญิงนางฟ้านะครับผมหลายอย่างเลย ในส่วนของตัวดิสนีย์เข้ามาในรอบนี้นะครับ Frozen ก็มานะนี่ Frozen นะครับผมก็มาเช่นกันเป็นเครื่องเล่นนะครับผมอยู่บริเวณมุมนี้ด้วยเป็น Frozen นี่ออกไปมุมนู้นโอ้โหออกไปยันกลางถนนเลยเหรอแกตึงมาก ส่วนตรงด้านนี้นะครับก็จะเหมือนเป็นรถไฟเหาะนะครับเกิดขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับในส่วนของตัวที่เป็นดิสนีย์แลนด์ Brookhaven ในรอบนี้ของเรานะครับก็มีความสวยงามแล้วก็น่ารักเลยนะครับผมน้องๆเขากำลังเริ่มค่อยๆทำกันอย่างตั้งใจมากด้วยเพราะว่าแบบแต่ละหลังก็คือมีการอัปเกรดความสวยจากที่ก่อนๆหน้านี้มากๆเลยนะครับผมเริ่มค่อยๆแบบประณีตวิจิตรในการแต่งตัวมากขึ้นรู้สึกแบบอุ๊ยมีมิกกี้เมาส์นะครับมายืนแต่งปราสาทด้วยเก๋มากโอเคครับผมน่ารักมากเลย เดี๋ยวรอดูตอนที่น้องๆเขาแบบทำเสร็จแบบ 100% กันเลยแล้วกันเนาะว่าจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับเราจะมาเดินทัวร์ในส่วนของตัวดิสนีย์แลนด์ใน Brookhaven กันนั่นเองครับ
1 hour later.
มาครับผมได้เวลาไปตรวจสวนสนุกดิสนีย์แลนด์กันแล้วนะครับผมโอ้โหมีความน่ารักเป็นสวนสนุกดิสนีย์แลนด์มากเธอตรงนี้นะครับเขาแบบได้เพิ่มนะครับในส่วนของตัวที่เป็นนี่เลยน้ำพุนะครับมิกกี้เมาส์เข้ามาด้วยอุ้ยน่ารักมากแบบจะขาดมิกกี้เมาส์ไปไม่ได้เลยนะครับในส่วนของดิสนีย์แลนด์นะครับผมอุ้ยน่ารักมากเลยบริเวณด้านนี้อ่ะเรามาเริ่มตรวจนะครับผมกับตรงด้านนี้กันก่อนนะครับผมนั่นก็คือชิงช้าสวรรค์นั่นเองโอ้โหอลังการมากอันนี้ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์ของน้องมิกกี้เมาส์นะครับแต่วันนี้มาในแบบสไตล์นะครับผมสีแบบโอ้โหเป็นสีแบบอะไรอ่ะสีแบบมีความสวยงามนะครับผมเดี๋ยวนะทอมแอนเจอรี่อยู่ในดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมน่าจะใช่ใช่ไหมไม่น่าใช่นะพี่ว่าก็มีความสวยนะครับผมน่ารักมากนะครับในส่วนของตัวชิงช้าสวรรค์นะมีความอลังการแล้วแบบโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับในส่วนของตัวนี้เนาะเขามีการนะครับใส่รายละเอียดเข้าไปแบบเต็มที่เลยนะในส่วนของตัวรายละเอียดแถวๆนี้นะครับแบบเนี่ยตรงด้านนี้นะครับก็มีการใส่บริเวณมุมๆนะครับเอาไว้ด้วยเนาะทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นที่กันใช่ไหมที่กันของตกแต่งรอบๆเนาะมีความเป็นชิงช้าสวรรค์ที่ถูกต้องสวยเลยนะทุกคนสวยไหมสวยมากมาด้านนี้นะครับก็จะมีการตกแต่งไปแล้วเขาตกแต่งไปยันนู่นเลยนะเจ๊ตกแต่งแบบละเอียดเลยนะทุกคนแบบตกแต่งละเอียดแบบละเอียดยิบเลยสวยงามน่ารักจริงอันนี้ชอบนะครับผมสำหรับชิงช้าสวรรค์นะครับดิสนีย์แลนด์บริเวณด้านนี้เลยเป็นไฮไลท์ของเราตอนแรกตรงนี้เหมือนจะเป็นในส่วนของปราสาทใช่ไหมเหมือนน้องเขาดูแล้วว่าเขาบอกพี่ว่าในส่วนของตัวปราสาทน่ะหนูคิดว่าถ้าหนูทำแล้วมันอาจจะแบบไม่ได้เวอร์สวยเท่าอันนี้หนูอยากเปลี่ยนเป็นชิงช้าซึ่งบอกได้เลยว่าชิงช้าสวยมากเลยนะทุกคนดูดิชิงช้าแล้วทำดีเลยสวยมากมากๆเลยชอบชอบชอบตรงนี้ด้านนี้นะครับอ่ะเรามาด้านนี้กันก่อนแล้วกันนะครับด้านนู้นก็มีปราสาทมาแทนเนาะพอด้านนี้ไม่มีปราสาทด้านนู้นก็มีปราสาทมาแทนตรงด้านนี้นะครับเราก็จะเจอกับในส่วนของไวกิ้งนะครับโมอาน่านั่นเอง
One hour later.
นี่อุ๊ยแบบเฮ้ยชีมีการแสดงนี่เป็นไงไวกิ้งมัวนานี่เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับเป็นจุดรับตั๋วใช่ไหมล่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าที่มาทุกท่านนะคะท่านมากี่คนเหรอคะ
นี้น่ากลัวเล็กๆนะครับนี่ก็จะเป็นบัตรนะครับสำหรับเอาไปยื่นด้านหน้านะครับได้นั่นเองมาต่อคิวมายื่นด้านหน้าตรงด้านนี้เขามีแบบนี้นะเธอดูนี่แล้วสวยมากเลยอะเป็นในส่วนของตัวเนี่ยครับไวกิ้งโมอาน่านั่นเองโอ้โฮแล้วสวยงามเหมือนของเล่นจริงๆเลยอะทุกคนคือแบบได้ feel มากแบบมีความเป็นแบบเครื่องเล่นแบบจริงจังนะครับด้านบนนี่เขาก็แบบไม่ได้ทำมาเล่นๆนะทุกคนดูนี่มีการทำเป็นเรือไวกิ้งนี่ครับผมแล้วสวยงามอลังการแบบเห็นได้ชัดเลยแล้วดูออกนะครับว่าเป็นเครื่องเล่นไวกิ้งจริงๆนะครับมีความสวยมากเลยนะสำหรับเครื่องเล่นไวกิ้งเครื่องนี้นะครับผมมีจุดจำหน่ายตั๋วชัดเจนบริเวณนี้ก็มีพนักงานนะครับต้อนรับแล้วเราก็เอานี้นะครับตั๋วให้กับพนักงานนะครับผมพอเราเอาตั๋วให้กับพนักงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็สามารถมาขึ้นในส่วนของไวกิ้งได้นะครับนี่ก็จะเป็นไวกิ้งในรอบนี้ของเราแล้วแบบอุ๊ยน่ารักอะสวยทุกคนคิดยังไงพี่ว่าสวยมากไวกิ้งคือถูกต้องนะครับผมไวกิ้งถูกต้องมากเลิศยอดยอดเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของตัวด้านนี้กันบ้างนะครับผมกับนี้เลยนะครับ Alice in Wonderland ไม่น่าใช่ Alice in Wonderland นะเนี่ยน่าจะมิกกี้เมาส์หรือเปล่าถ้าเป็น Alice in Wonderland น่าจะไม่ใช่แบบนี้นะจ๊ะ <laughs> อันนี้ Alice in the Wonder Mouse หรือเปล่าน่าจะเป็น Alice in Wonder Mouse นะไม่น่าใช่ Alice in Wonderland น่าจะเป็นคนละเรื่องกันเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะแล้วอะไรดีคะน้ำสายไหมไหมคะนี่บริเวณด้านนี้เขาก็จะมีในส่วนของสายไหมนะครับเจ้าหญิงโพแดง อันนี้ไม่น่าใช่เจ้าหญิงโพแดงเริ่มไปเรื่อยแล้วสรุปเป็น Alice in Wonderland หรือมันเป็น Alice in Wonder Mouse หรือว่าจะเป็นเจ้าหญิงโพแดงก็คือเป็นหลายอย่างแถมไหมล่ะคราวนี้ครบถ้วนกระบวนวิธีมากเลยนะ เราไปดูในส่วนของตัวปราสาทฝั่งนู้นกันบ้างแล้วกันนะครับผมในส่วนของตัวปราสาทด้านนู้นก็มีความนะครับเป็นนี่เลยนะครับผมเครื่องเล่นนะครับ Drop Tower นี่ เป็นเครื่องเล่น Drop Tower นะครับมีจอปอมาด้วยนะครับนี่เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะครับผมจะมาตรวจสอบเครื่องเล่นนะครับส่วนด้านนี้นะครับผมเขาก็จะมี feel นะเป็นเครื่องเล่นใช่ไหมล่ะอุ้ยนึกว่าเป็นปราสาทเฉยๆอ๋อเป็นเครื่องเล่นนี่อ๋อเป็นแบบที่เขาลูดขึ้นลูดลงใช่ไหม เฮ้ยที่เป็นเครื่องเล่นจริงนะเนี่ยที่ไม่ใช่แค่ปราสาทเฉยๆนะทุกคนน้องเขาไม่ได้ทำแค่ปราสาทแบบเฮ้ยแค่ปราสาทเฉยๆเขามีนะครับเป็นในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับผม Tower นี่ด้านในนะคือแบบไม่ใช่แค่ปราสาทแบบเฉยๆแบบปราสาทกลางๆงี้ไม่ใช่นะเว้ยนี่เขามีเครื่องเล่นด้านในนะครับผมให้เราได้เห็นเด่นชัดเลยเป็นแบบนี้นะครับผมเป็น Tower ขึ้นไปบริเวณด้านบนแบบนี้โอ้โฮ ถือว่าทำแล้วคิดมาแล้วนะครับว่าแบบมันต้องเป็นเครื่องเล่นนะตอนแรกคิดเลยนะว่ามันคือปราสาทแน่ๆเพราะว่าด้านหน้านี่คือแบบปราสาทจ๋าๆเลยแต่พอเข้าไปด้านในนะครับเป็น Drop Tower นะครับซึ่งแบบดีมากคือเป็นไอเดียที่ถูกต้องทำออกมาได้น่ารักมากเลยนะครับผมเป็นเครื่องเล่นจริงจังมากเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของด้านนู้นกันบ้างนะครับผมเราดูด้านนี้กันไปแล้วเนาะเรามาดูด้านนี้กันบ้างสลับมานะครับผมกับตรงด้านนี้เลยของน้อง Woody นะครับผมนี่เลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รางรถไฟผีสิง
เอ กลัวว่ะเอามาด้านนี้ใช่ไหมเขาให้ไปด้านนี้นะครับเขาให้เราขึ้นนี้ไปนะครับเพื่อนำทางเข้าสู่ดินแดนแห่งจินตนาการดินแดนแห่งนี้คือทางรถไฟทิ้งร้างเอาออกลงออกนอกทางออกนอกทางไหมไปไหนน่ะนั่นน้ำนะข้างนอกนะไม่เกี่ยวหรือเปล่ากำลังเลี้ยวกำลังเลี้ยวมันเป็นแบบอ้าวเริ่มเลี้ยวออกนอกเส้นทางนะครับผม มาโซนเอลซ่าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือดินแดนแห่งเอลซ่านี่ไม่ใช่แล้วเฮ้ยแกจะไปเจอ Frozen เหรอจะไปเจอพวกโอลาฟเหรอเธอออกมาทำไมข้างนอกเนี่ยเฮ้ยมั่วแล้วเริ่มมั่วแล้วนะครับเดินเอาดีกว่านะครับรถไฟตรงนั้นนี้เขาก็จะเป็นเหมือนแบบเป็น feel รถไฟแบบดิสนีย์นะครับเขาจะมีเป็นรถไฟให้เรานั่งใช่ไหมแต่ใน Brookhaven มันขับรถยากไม่เข้าใจมันก็จะเป็นระยะทางประมาณนี้นะครับผมวนให้เราได้แบบได้ดูสิ่งต่างๆสยองขวัญอะไรแบบนั้นซึ่งนะครับในส่วนของตัวดิสนีย์นะครับจะมีแบบนี้จริงๆนะมีแบบนี้จริงๆมีแบบนี้จริงๆดูว่าน่ารักเลยแต่ตรงด้านนี้นะครับก็มากับ Frozen กันบ้างนะครับผมต้องจองออนไลน์เท่านั้นด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามากี่ท่านคะ
นี่แบบนี้เลยด้านในเป็นยังไงเอ่ยเขามีความเป็นรถไฟเหมือนกันหรือเปล่าไหน Let's go ไปเลยครับผมเป็นรถไฟเหมือนกันอันนี้เป็นรถไฟแบบ Frozen นะครับผมมาจากเรื่อง Frozen นั่นเองนะครับผมรถไฟเขาแบบมีความรวดเร็วนะครับมีการรวดเร็วในการขับมากไปไหนล่ะน่ะ <chuckles> จบแล้ว <chuckles> เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมันเร็วจังเลยวะอันนี้คือเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์ Frozen นะครับแต่เป็นรถไฟเร็วรถไฟเร็วรีบนิดนึงนะครับเป็นรถไฟเร็วอันนี้เป็นตั๋วเร็วนะครับตั๋วลดความเร็วเขาก็จะรีบนิดนึงนะครับลูกค้าเยอะไงนี่เสร็จแล้วทุกคนเรียบร้อยใช้เวลา2วิในการเล่นนะครับ
One hour later.
<chuckles> เสร็จเรียบร้อยสำหรับรถไฟบริเวณมุมนี้นะครับผมของ Frozen นั่นเองนะครับจบเร็วมากส่วนตรงด้านนี้นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านแฟนซีนะครับอาจจะไม่สวยขออภัยด้วย เข้ามานะครับก็จะเป็นสไตล์แฟนซีนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยมีแอร์แม่น้องนาน่าแล้วก็มีของที่ระลึกนะครับเหมือนจะเป็นในส่วนของ shop ขายของนะครับอุ้ย shop โล่งมากเลยแม่ shop ต้องแบบทำของเยอะๆกว่านี้นะอันนี้ก็จะเป็น shop ขายของโอเค คร่าวๆได้อยู่มาดูกับบริเวณไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับบริเวณนี้เลยนะครับเป็นส่วนต่อของสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ของเรานะครับนี่เลยก็จะเป็นดิสนีย์แลนด์รักธรรมชาตินะครับดิสนีย์แลนด์ป่าไม้นะครับอยู่บริเวณด้านนี้เลยนี่มีจุดจำหน่ายตั๋วด้วย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสนุกดิสนีย์แลนด์ส่วนต่อนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนรักธรรมชาติอนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วยกันนะคะ โลกนี้จะอยู่ได้ด้วยตัวคุณ Love you
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมกับสวนสนุกด้านนอกนั่นเองเข้ามานะครับก็จะมีเนี่ยพนักงานยืนสวัสดีเรานะครับผมก็จะเป็นสวนสนุกเล็กๆนะครับเพิ่มเติมเป็นส่วนต่อสำหรับด้านนอกก็จะมีในส่วนของม้าหมุนนะครับผมให้เราได้ชื่นชมอยู่เป็นมุมนี้แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นนี่รถไฟเหาะเล็กๆนะครับผมให้เราได้เล่นด้วยเป็นรถไฟหมุนนะครับนี่เหมือนจะเป็นมุมเด็กแบบเด็กมากๆเลยนะครับแบบเป็นมุมเด็กที่เอาไว้ให้เด็กเล่นใช่ไหมล่ะเป็นมุมนะครับเป็นเสริมเป็นมุมเสริมสำหรับเด็กนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่คนไหนอยากแบบปังๆนะครับแล้วแบบลูกน้อยมากๆก็สามารถเอาลูกน้อยมาฝากไว้บริเวณมุมนี้ได้นั่นเองเขาจะเป็นสวนสนุกนะครับเล็กๆแบบน่ารักๆนะครับสำหรับเอาไว้ให้ฝากลูกฝากหลานของท่านได้ไว้ที่มุมนี้นั่นเองนะครับโบเบ สวยงามมากเลย เป็นการรังสรรค์สวนสนุกแบบย่อสวนสนุกนู้นให้มาเป็นสวนสนุกเล็กๆตรงด้านนี้อีกทีนะครับก็จะมีผู้ดูแลอยู่บริเวณมุมนี้ด้วยสวยงามมากเลยอะสำหรับสวนสนุกด้านนี้นะครับผมของดิสนีย์แลนด์นั่นเองครับผมน่ารักมากก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ของเราก็ต้องแบบทำดีมากมีในส่วนของซุ้มเข้าซุ้มออกนะครับอย่างชัดเจนแล้วแบบสวยงามมีในส่วนของตัวปราสาทนะครับโชว์พลุอยู่บริเวณด้านนี้ด้วยสวยงามมากโอเคเดี๋ยวเราต้องมีผู้ชนะนะครับน่าจะ3ที่นะครับผมและผู้ชนะประจำคลิปนี้จะเป็นใครกันบ้างรวมคะแนนสักครู่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่านะครับเราได้ที่1มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและที่3ประจำเซิร์ฟนี้ขอแสดงความยินดีกับนี้เลยครับผมและนี่คือที่3ประจำคลิปนี้ครับผมขอแสดงความยินดีกับชิงช้าสวรรค์ของเรานั่นเองอันนี้ที่3ประจำคลิปนี้นะครับผมที่2นะครับขอแสดงความยินดีกับมุมนี้นะครับผมกับเครื่องเล่น Drop Tower นั่นเองนะครับผมประจำคลิปนี้นั่นเองนี่ Drop Tower และนะครับที่1ประจำคลิปนี้ขอแสดงความยินดีกับโมอาน่าครับผมเป็นไวกิ้งโมอาน่านะครับผมที่1ประจำคลิปนี้นั่นเองนะครับนี่สุดยอดมากคุยเสียดายอันเนี้ยเสียดายในส่วนของนะครับชิงช้าสวรรค์นะว่าชิงช้าสวรรค์มีตัวละครหนึ่งโผล่มานะครับนี่เลยอันนี้ไม่ใช่ของดิสนีย์นะครับผมมิกกี้เมาส์ไม่ใช่ดิมิกกี้เมาส์เป็นของดิสนีย์แต่ในส่วนของตัวนะครับที่เป็น Tom and Jerry เนี่ยไม่ใช่ของดิสนีย์เนอะ Tom and Jerry นะครับน่าจะเป็นของค่ายอื่นนะครับผมเหมือนจะไม่ใช่แน่ๆนะครับผมมันใส่ได้เลยนั่นเองโอเคครับผมขอแสดงความยินดีกับทั้ง3ตี้ด้วยนะครับผมที่1ได้1คะแนนที่2ได้ 0.5 ที่3ได้ 0.5 ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บาบูยเจอกันใหม่นะครับบาบูยนะครับผม